เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ดิของมันจะพัง
ทำไมอ่ะฮะทำไม
แล้วมึงทำไมล่ะ
เฮ้ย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 ใจเย็นๆดิ
เฮ้ย
มึงก็เหมือนกันจะตีผู้หญิงอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
กูทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย
แกรู้ปะ ว่า Soshokuu อะ มันมีค่าแค่ไหน
Soshokuu อะ มันเป็น product ที่เราจะเอาไปทำประโยชน์ได้มากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วอเนกประสงค์ ที่วางของ หรือจะใช้ไว้ตกแต่งบ้าน ในราคาเพียง 69 บาท ก็ทำให้สามารถบ้านของเราดูดีมีสไตล์ได้เลยนะ แถมยังมีให้เลือกทั้งหมดตั้ง 4 แบบแน่ ไม่ว่าจะเป็น Corner Soshokuu Circle Soshokuu Flower Soshokuu และ Curve Soshokuu เพราะฉะนั้นอ่ะ แกจะเอามาใช้แบบนี้ไม่ได้
เราว่า ใช้อันนี้ดีกว่า
Soshokuu อยู่ตรงไหนก็มินิมอล